ข้าวเหนียวเปียกข้าวโพดทำง่ายๆใส่ของทุกอย่างลงไปรวมกันได้เลย วันนี้เป็นเหนียวเปียกข้าวโพด
เหนียวเปียกข้าวโพด
เหนียวเปียกข้าวโพดนะครับผมซึ่งทำง่ายมากๆนะอันนี้
<chuckles> ค่ะ
ข้าวเหนียวเคี่ยวงูนะครับก็เป็น
นี่
จริงๆถ้าจะให้ดีก็เป็นข้าวเหนียวเก่าก็จะดี
ค่ะ
เวลาต้มแล้วมันจะได้แบบไม่อืดมากนะครับผม
อืม
โอเคนะครับผมแล้วก็มีนี่วัตถุดิบเราจะมี
มาดูวัตถุดิบนะคะ
ข้าวเหนียวเคี่ยวงูหรือจะไม่เคี่ยวงูก็ได้ข้าวเหนียวเปียกไม่ยากแล้วก็ข้าวโพดดิบ
อืม
ข้าวโพดดิบอันนี้เดี๋ยวนี้ตลาดเขามีแบบแกะให้แล้วนะไม่ต้องมานั่งแกะเอง
อ๋ออันนี้แกะแล้ว
ใช่เราซื้อแบบแกะแล้วมาเลยก็ได้แต่จริงๆอ่ะ ถ้าแกะแบบนี้ไม่ค่อยดี
อ๋อมันจะแข็ง
มันจะมีแข็งฝานดีกว่าถ้าเอาอร่อยเอาฝานดีกว่าแต่นี้ผมได้แบบแกะแล้วมาเนี่ยนะมันจะมีขั้ว
อืม ค่ะ
แต่ถ้าพี่ได้แบบฝานจะดีกว่าจะง่ายกว่านะครับอันนี้ข้าวโพดดิบ
อืม ต่อมา
เนี่ย แล้วก็มีน้ำตาลทราย
ค่ะ
กะทิแล้วก็เกลือ เลยอันดับแรกไม่มีอะไรเลยครับใส่ข้าวเหนียวลงไปเลยนี่
โห
ใส่ข้าวเหนียวลงไปเลย แล้วก็ ใส่น้ำลงไปเลย เราจะใช้อานุภาพของหม้อสุญญากาศเราทำ
อืม
อันนี้ข้าวเหนียวผมไปล้างมาแล้วนะ เอาไปล้างมาก่อนนะลืมบอก
ค่ะ
ใส่ไปเลยพี่เยอะน้อยไม่เป็นไรมันไม่ต้องกะเพราะเราไม่ได้หุงให้มันสุกเป็นตัว
อืม
ให้มันแบบเป็นน้ำไปอะไรเลยก็ได้หมดแล้วก็เปิดไฟครับ อันนี้จริงๆนะข้าวโพดใส่เลยก็ได้นะ
อืม
ใส่ไปหมดได้เลยเพราะหม้อสุญญากาศมันค่อนข้าง
มาดูกันว่าหม้อสุญญากาศ
มันจะไม่ค่อยทำให้อะไรเละอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะออกมาสุกใกล้ๆกันแต่ว่าที่ใส่ไม่ได้คือน้ำตาล
อ่า ค่ะ อ่า
ถ้าน้ำตาลมันรัดนะครับเดี๋ยวมันจะไม่สุกมันจะเป็นไต
อ๋อมันจะไม่สุก
พี่เปิดไฟละปิดฝาเลย
ค่ะ
เนี่ยไม่ต้องทำอะไรละ อันนี้เป็นข้าวเหนียวเปียกข้าวโพดสูตรคนขี้เกียจ
อืม
ก็คือเอาข้าวเหนียวเนี่ยล้างซาวน้ำใส่ลงไปเลย
ค่ะ
แล้วก็เอาข้าวโพดใส่ลงไปแล้วใส่น้ำท่วมๆเลยข้าวเหนียวเปียกมันมีน้ำอยู่แล้วไม่ต้องไปใส่แป้ง
อืม
คือข้าวเหนียวมันจะมียางของมัน
อ
ไอ้ที่เขาไปใส่แป้งน่ะคือเขาทำแล้วมันไม่มียางไม่มีอะไรเงี้ยเขาเลยไปใส่แป้ง
ืม ค่ะ
นะ โอเคเพราะฉะนั้นอย่างนี้ได้เลยง่าย
นี่มันเดือดแล้วนะ
ๆเนี่ยเดือดแล้วเนี่ยพี่
พี่ดู ข้าวโพดเม็ดสีเหลืองแล้วอะ
มันมองไม่ค่อยเห็นแล้วเดือดพลาดเลยไหม
นี่ อืม
แป๊บเดียว ปกติพี่ทำข้าวเหนียวเปียกกันน่ะก็จะต้องมีแบบ20นาทีอะไรเงี้ย 10-20 นาทีครึ่งชั่วโมง
อืมครึ่งชั่วโมง
เขามีข้าวเหนียวของผมเนี่ยผมไม่เกิน15นาที
อืม
นะไม่เกิน15นาทีนับจากน้ำเดือดนะตอนแรกไม่นับเดี๋ยวรอดูได้เลย
ค่ะ
เนี่ยผมเห็นมันเริ่มแห้งแล้วเนี่ยเรามองในหม้อเราเห็นใช่ไหมพอเรารู้สึกว่าเอ้ย
ค่ะ อุ้ยน้ำมันจะแห้ง
มันจะแห้งหรือเปล่ามันจะแห้งหรือเปล่าเราเปิดเลยเราเปิดเลยเราไม่ต้องกลัวเลยเราเปิดเลย
โอ
เราเปิดได้เลยนี่คือข้อดีของมันเราเปิดแล้วเราเติมเลย
้ ค่ะ
นะแต่ถ้าเป็นหม้อแรงดันอะไรเงี้ยมันเปิดไม่ได้
อืม
แต่ถ้าหม้อเป็นหม้อธรรมดาก็ช้าเนี่ยเราก็เติม
กินได้ทั้งร้านเลยแหละอันเนี้ย
มันก็แห้งเราก็เติมเนี่ย โหข้าวเหนียวครึ่งกิโลไม ข้าวเหนียวครึ่งกิโลนี่ไม่ต้องห่วงจ้ะ
<chuckles> มันจะอืดเต็มหม้อไหมคะ
โหเต็มเดี๋ยวเต็มแน่นอนเดี๋ยวขึ้น
<laughs>
เนี่ยแล้วพี่ดูนะ
ข้าวโพดสุกแล้วอะ
เดี๋ยวพอข้าวเหนียวสุกนะข้าวโพดผมไม่เละ
อืม
เราเปิดมาคนได้นี่ข้อดีของมัน ถ้ามันเป็นหม้อบางประเภทมันเปิดคนไม่ได้เลยมันก็คือต้องกะให้พอดีจริงแต่ของเราอยากจะเปิดคนอยากจะอะไรได้เลยเนี่ย
ค่ะ อืม
ทำโจ๊กทำข้าวต้มเนี่ยหัวสบาย ผมใช้แล้วผมชอบที่สุดคืออะไรไหม เวลาอยากกินข้าวต้ม
อืม
คือข้าวต้มเนี่ยบางบ้านเนี่ยใช้วิธีเอาข้าวสวยมาใส่น้ำร้อนมันไม่อร่อยแต่เวลาจะต้มอย่างเงี้ยกว่าจะได้กินนาน
ค่ะ
ข้าวต้มกว่าเม็ดจะบานนานหม้อเนี้ยข้าวต้มน่ะ20 นาทีได้กินแล้ว
เร็วมากวันนั้นทำข้าวต้มกุ้ยได้ให้ดู
บางทีไม่ถึงด้วยบางทีไม่ถึง20 นาทีด้วย
ใช่
อร่อยเลย เนี่ยใบเตย
มัดนะ
มี เยอะมีเยอะทั้งต้นเลย ใส่ทั้งต้น แล้วพี่ดูนะ ปกติบางคนเนี่ยเขาใส่ใบเตยแล้วเขาต้องช้อนออกเขากลัวใบเตยเละหม้อสุญญากาศอ่ะไม่ทำใบเตยเละ
อืม
ใส่แบบนี้ บอกแล้วทำแบบคนขี้เกียจพี่ เราใช้อุปกรณ์ช่วย
ใช่
ทำไมเราต้องไปใช้ความสามารถในเมื่อมันมีตัวช่วยเป็นอุปกรณ์อยู่แล้ว
อืม
ก็ใส่ลงไปอย่างนี้เลยเอาใบเตยคลายออกแล้ววุ่นแล้ว
แล้ว
ถ้ามันคลายออกมันจะวุ่นตอนไหนวุ่นตอนตักขึ้นเนี่ยมันจะเลอะ
อ๋อมันยาว ครับ
เดี๋ยวเราดูข้าวเหนียวได้ปุ๊บน้ำเหนียวพอดีปั๊บ อยากรู้เปิดดูเนี่ย
เปิดได้เลย
คือพี่ ทำไมคนไทยถึงไม่ค่อยนิยมใช้หม้อแรงดัน อาหารไทยมันเป็นอาหารที่ต้องดูพี่
อืม
มันไม่เหมือนอาหารฝรั่งที่จับเวลาใช่ไหมอาหารบ้านเราอ่ะมันต้องดูพี่มันถึงจะน่ากิน
ค่ะ
มันจับเวลาน่ะข้าวเหนียวข้าวโพดเนี่ยผมถามหน่อยจับเวลาทุกครั้งอ่ะต้มออกมาเหมือนกันเหรอเวลาต้มด้วยเวลาเท่ากันไม่ได้แล้วเวลาใช้หม้อที่มันเปิดดูไม่ได้อ่ะมันทำอาหารไทยยาก
อืม ค่ะ
ทำกงทำแกงเงี้ยมันต้องเปิดดูพี่มันถึงจะอร่อย เปิดดูแล้วก็เคี่ยวต่อไปแบบนี้อ่ะ
อืม หอมมากตอนนี้ นี่
เดือดแล้วจ้ะ
ดูน้ำเอานะคะพี่เปิดได้เปิดเติมได้นะคะ
ดูเปิดได้เลย เนี่ยมันทำง่ายไง คือคนทำไม่เป็นมันก็ใช้เนี่ยบานแล้วเรียบร้อยแล้วข้าวเหนียวได้แล้วเห็นไหม
อือหือ
นี่บานแล้ว เห็นไหมเรียบร้อย
ค่ะ
ข้าวเหนียวบานแต่ข้าวโพดเละไหมไม่เละนี่คือจุดเด่นของหม้อสุญญากาศครับมันทำให้อาหารสุกเร็วเปื่อยเร็วแต่มันจะไม่เละ
ไม่เละ
มันนุ่มแต่ไม่เละเนี่ยข้าวเหนียวบานแต่ข้าวโพดไม่เละ
อืม
นี่ได้แล้ว
อืม
ขอเติมน้ำอีกนิดนึงเดี๋ยวจะได้ใส่น้ำตาลแล้ว หายขี้คีบหน่อย มาเอาใบเตยออก อันนี้ผมพลาดนะพี่
มันบาง
มันต้องมัดเอาไว้ถ้ามันไม่มัดมันจะเกี่ยวไง
อืม
ใบเตยเนี่ยใส่ตั้งแต่แรกเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นหม้อทั่วไปเนี่ยแนะนำว่าอย่าไปแช่ไว้ตลอดเพราะมันมีโอกาสที่จะเละถ้ามันเละแล้วมันแหลกแล้วมันจะเป็นเศษเขียวๆคราวนี้มันจะไม่น่ากิน
ค่ะ
แต่ไอ้หม้อตัวนี้มันไม่เละก็เลยง่ายหน่อยอ่ะคราวนี้เมื่อกี้เราเติมน้ำไปแล้ว
ว้าวมาดู
ดูเนี่ยได้แล้วข้าวเหนียวเปียกข้าวโพดใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยพี่ถ้าเกิดพี่ไม่มั่นใจพี่ชิมก่อน ได้เลยครับว่ามันไอ้นี่ไหม
อืม
ว่าแบบว่ามันนิ่มหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนี่ย นะอ่ะเนี่ยแล้วก็ไม่ต้องใส่แป้งอะไรแล้วครับพี่ยางข้าวเหนียวมันออกแล้วเนี่ย
อืม
เอาละผมเบาไฟลงนิดนึงเนี่ยได้แล้ว เสร็จแล้วผมก็จะใส่น้ำตาลแล้วพี่
ค่ะ
ก็อันนี้ก็หวานมากหวานน้อยนะของเราก็ต้องหวานอยู่แล้วของหวาน
แล้วแต่คนชอบ ใช
หน่ักๆลงไป แล้วก็ชิม ไม่ต้องถามว่าใส่เท่าไหร่
อืม ชิมเลยค่ะ
เพราะว่ามนุษย์เราชอบหวานไม่เหมือนกันหวานมากหวานน้อยคนลงไปแล้วชิม
ตามชอบ อืม
หวานแล้วยังไม่พอ
ยัง ยัง
หุยข้าวเหนียวอร่อยมากเลย
ยังไม่พอ
มันบานแต่มันหนึบมา อร่อย
อืม
หวานไปแล้วใช่ไหม
เหมือนตอนที่เราต้มข้าวต้มไหมคะ
ใช่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นแหละแล้วผมก็ขี้เกียจครับพี่อันนี้คือทำแบบกินเลยนะถ้ายังไม่กินเลยอย่าทำผมใส่กะทิเลย
โอ้โห โอ้โห ตาย
แบบนี้เลยแล้วผมก็ตัดเกลือเล็กน้อย
ว้าว
พอเกลือประมาณ1ช้อนชาเสร็จแล้วพี่อย่างนี้เลยพี่ไม่ต้องมานั่งเคี่ยวกะทิแยกให้วุ่นวายนะครับถ้าทำแล้วแบบกินเลยเนี่ยอย่างนี้เลย
อื มตักเลยค่ะ
ตักเลยแล้วก็ให้มันเดือดนิดนึงคราวนี้กะทิมันก็ไม่บูด
อืม
วันนี้เราใช้กะทิกล่องอยู่แล้วด้วย นี่ เรียบร้อยไหม
คลักคลัก ถ้วยเล็ก
ใช่ อ่ะขอยืมถ้วยเล็กหน่อย
จะชิม
นี่คุณผู้ชมเสร็จแล้ว
อืม
เดือดนิดนึงถ้าเดือดก็จะบูดช้าไง
ต้องให้เดือดหน่อยนะ
เสร็จแล้ว เนี่ยพี่ดู
อืม
ถ้าใครอยากได้สวยๆก็ทำกะทิแยกนี่
ง่ายมาก ใครอยากได้แยกชั้นก็แยกเลย
เสร็จแล้วข้าวเหนียวเปียกข้าวโพดต้องใส่เกลือนิดนึงให้มันตัดเค็มตัดหวาน โหร้อนมากมายระวัง นี่
แล้วหอมมาก
หอมมากพี่ทั้งใบเตยทั้งกะทิทั้งข้าวโพดแล้วพี่ดูดิข้าวโพดไม่เละแปลกไหมแต่ข้าวเหนียวสุกนะ
อืม อืม
ข้าวโพดไม่เละเลยสักเม็ดเห็นไหม
อืมอุ๊ยข้าวเหนียวอร่อย
อร่อยมาก อร่อยข้าวเหนียวคือถ้าหม้อสุญญากาศอะทำอะไรออกมามันจะไม่เละมันจะกลายเป็นหนึบหนึบเด้งเด้งข้าวเหนียวมันจะเป็นแบบเม็ดหนึบหนึบเด้งเด้งเลยพี่นะลองไปทำกันดูเลย
ค่ะ มื้อข้าวเหนียวอร่อย นัวมาก
ผมมากินข้าวโพดข้าวโพดยังกรอบเลย
อืมขอ
ข้าวโพดยังกรอบเลยอะ เสร็จแล้วครับข้าวเหนียวเปียกข้าวโพดยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หม้อสุญญากาศสุดยอดเทคโนโลยีจากประเทศเกาหลีนะครับหม้อตัวนี้ใช้หลักการทำให้ภายในหม้อเป็นสุญญากาศถือว่าเป็นนวัตกรรมในการปรุงอาหารแบบใหม่เลยประหยัดเวลาประหยัดแก๊สอาหารสุกเร็วขึ้นและความพิเศษคือจะคงรสชาติของอาหารเอาไว้ได้คงความสดความใหม่ของอาหารเอาไว้ได้หม้อใบนี้ประหยัดแก๊สถึงขนาดที่ว่าปิดเตาแก๊สแล้วแต่ยังไม่เปิดฝาสามารถเดือดต่อได้อีกถึง30นาทีดีขนาดนี้ทำอาหารได้อร่อยขนาดนี้มีกันหรือยังครับถ้าสนใจทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ